ข่าวปัง ข่าวเด็ด ข่าวแซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
พูดถึงนักแสดงสาวคนนี้วาววาณิชานั่นเอง คุณแป๊บแป๊บเดียวเนี่ยเขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมา 9 ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
แต่ว่า 9 ปีเนี่ยคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ล่าสุดเขาเองก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระกำลังจะมีผลงานละครกับช่องวัน 31 ด้วยนะ เรื่องวิมานทรายคุณดูส
โอ้แซ่บิมาเมื่อกี้
ต้องแซบแน่นอนเนี่ยการทำผมแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทำกันอยู่เลย
ใช่ครับคุณผู้ชมครับแต่บอกเลยครับว่า 9 ปีนี้ประสบการณ์ในวงการบันเทิงของเธอสอนให้เธอรู้หลาย ๆ อย่างครับนะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้วเป็นนักแสดงก็จะต้องมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะและในยุคนี้นะต้องบอกเลยว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้ตั้งแต่เธอเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเธอเคยถูกโจมตีต่าง
ค่ะ
ๆ นานานะครับแล้วส่วนใหญ่จะเป็นข่าวลบซะเยอะนะฮะวันบันเทิงมีโอกาสได้สัมภาษณ์เธอนะครับแล้วพูดถึงกระแสลบของข่าวของเธอในช่วงแรกที่เธอก้าวเข้าสู่วงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เธอเรื่องเยอะเอาแต่ใจไร้มารยาทตอนนั้นเนี่ยเธอยอมรับเลยว่าเธอเนี่ยถึงขั้นเสียน้ำตาเลยนะคุณนะ
โห ค่ะ
แล้วก็เวลามันผ่านไปครับผลงานก็เป็นส่วนพิสูจน์แล้วก็การันตีว่าเธอไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนได้กล่าวอ้างออกมาครับแต่ว่าประสบการณ์ในครั้งนี้นะฮะที่สอนเธอมาตลอดระยะเวลา 9 ปีในวงการบันเทิงมันสอนอะไรเธอบ้างให้เธอเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
สอนว่า เราต้องไม่เอาความสุขเราไปขึ้นอยู่กับใคร ไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดใครหรือว่าคอมเมนต์หรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเวลาข่าวใหม่มาทุกคนก็เปลี่ยนเป็นข่าวแต่ความรู้สึกลบอะมันอยู่กับเรา ก็เข้าใจธรรมชาติคนนะคือคนที่อินไปกับข่าวก็ไม่ผิดมันเหมือนเราดูละครแล้วเราอินอะไรเงี้ยแต่มันดันเป็นชีวิตจริงเราทีมงานตอนแรก ๆ ที่เจอวาถ้าไม่เคยทำงานกับวาทุกคนก็จะกลัว แล้ววาก็จะเห็น reaction ว่าแบบเออเขากลัวเราอะแล้วเราก็ร้องไห้เลยนะเพราะรู้สึกว่าแบบ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย ถ้าคนวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เลี้ยงเรา เขาไม่ได้ดูแลเรา ไม่ได้ดูแลครอบครัวเรา เราต้อง เข้มแข็งมากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้โอว่าคนที่อยู่รอบข้างหรือคนที่ทำงานด้วยกันผ่านมาแล้วก็จะรู้ว่าเป็นยังไงว่าก็ happy แล้วอะไรเงี้ย
คุณแต่ดิฉันชอบเขานะเขาดูเป็นคนเหมือนแบบเวลาเขาแสดงอะไรเงี้ยเขาก็อินแล้วก็ทำเต็มที่มากๆเพราะว่าอะไรคะ
ฮะ ใช่ ผมก็ชอบเขาครับ เพราะว่าเขาน่ารักครับ <laughs>